แฟนกลับมา คนรักเก่ากลับมา ขอบคุณค่ะดวงเสน่ห์นะเมตตาจัดหนักจัดเต็มนะคะ แล้วเอาไปเจรจางานยากๆนะคะ ทาก่อนไปเจรจาจะทำให้การงานที่เราต้องการที่จะเจรจานั้นสำเร็จแล้วก็เป็นงานที่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยนะคะ นี่คือรีวิวจริงจากลูกค้าหลังใช้ทุกคนเลยสวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้นลิปสีผึ้งสายเสน่ห์นะคะ ใครที่อยากเป็นอยากเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราเองนะคะ ไม่ได้ไปทำเสน่ห์ใส่ใคร แต่เป็นการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราให้ดูดีขึ้นให้ดูมีเสน่ห์นะเมตตาให้ดูดึงดูดต่อเพศตรงข้าม หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้คนรอบข้างที่เราออกไปเจอนะคะ ตลับละ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ ไปดูรีวิวหน้าโปรไฟล์ของแม่หมอได้เลยว่าเพื่อนๆเขาใช้แล้วมีรีวิวยังไงบ้างนะคะ รีวิวจัดหนักจัดเต็มเลยทุกวันนะ เพราะฉะนั้นใครอยากสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์มาสั่งบูชากับแม่หมอได้เลยส่วนตัวนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะ คนละหนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีช่องปลอมนะคะ แอบดู